กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ วันนี้ก็ มาทำการนะครับ ตัดข้อชำครับของ เงินไหลมาด่างขาว แต่ก่อนนี้ เป็นราคานะครับใบละ ร้อยสองร้อยกันเลยนะครับ ช่วงนี้เขาก็ ยังตัดสดขายกันอยู่นะครับ เห็นในเพจหลายๆเพจนะครับ อันนี้ด่างจัดด่างทุกๆใบครับ พอดียอดเขาเลื้อยขึ้นมาแล้วนะครับ เลื้อยขึ้นมาผมได้ตัดออกไปประมาณสิบข้อไหลครับ นี่ก็ปล่อยไว้เพื่อที่จะให้เขา แตกนะครับ แตกยอดแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับ ความด่างที่สวยงามครับ ในเมื่อเขาราคาลงแล้วเราก็มา พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ ทำการ ชำขายนะฮะ นี่ครับด่างทุกใบด่างจัดด่างสวยนะครับ ผมได้ตัดไปแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่รอยตัดนะครับ ตัดแช่น้ำ เร่งรากเร่งฮอร์โมนไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปทำการ ปลูกเลยนะครับ อันนี้คือต้นแม่ครับ ในเมื่อเขาราคาลงเราก็ ไม่เป็นไรครับ เพาะชำแล้วก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับ ไม้มงคลนะครับ นี่คือข้อไหลที่ผมได้ตัดมานะครับ ประมาณสิบข้อไหลครับ ด่างจัดจัดด่างสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ กับ เงินไหลมาด่างขาวครับ ไม้ที่แต่ก่อนเป็นกระแสนะฮะ ตอนนี้ก็ ยังขายได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ต้องทำจำนวนนะครับ เราขายถูกๆครับ ดูครับ อันนี้ปกติก็ตัดได้ สองนะครับ แต่ผม จะ ทำเป็นกระถางเดียวเลยนะครับ ป้ายปูนขาวปูนแดงนะครับ แล้วก็ ทำการปลูกเลยนะฮะ ดูครับ ด่างจัดด่างสวยทุกใบครับ ใบนี้สวยนะครับ แต่ ยอดเขาอาจจะเสียหายนะครับ นี่ครับ เตรียมกระถางแล้วครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะฝากติดตามเป็นแรงใจให้ด้วยครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะเพราะว่า ผมก็ ไม่ค่อยสบายครับ เพิ่งหายเหมือนกันนะครับ คิดถึงเพื่อนๆนะครับก็มาอัปเดตทำคลิป วันนี้ไม่ได้ทำเกี่ยวกับบอนนาด่างนะครับ มาทำเกี่ยวกับ เงินไหลมาด่างขาวครับทำจำนวนนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับวันพระ ไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ แถวนี้ก็จะหยุดนะครับ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เราก็มาทำการ ขยายพันธุ์ เงินไหลมาด่างขาวครับ โอเค เดี๋ยวทำการปลูกก่อนนะครับ นี่ครับปลูกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับได้ทั้งหมดสิบกระถางนะครับ เป็น เงินไหลมาด่างขาวที่มีความสวยงามครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม้ที่เคยเป็นกระแสนะฮะตอนนี้ก็ ราคา drop ลงครับเราก็มาทำจำนวนไว้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะฮะที่มี ความชอบส่วนตัวนะครับกับ เงินไหลมาด่างขาว ซึ่งเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ทำจำนวนพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ เราไม่ต้องขายแพงครับขาย ในราคา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะฮะ ด่างทุกใบนะครับด่างจัดด่างสวยครับ นี่ยิ่งใบนี้นี่ยิ่งสวยเลยนะครับ ส่วนดินปลูกของผมนะครับก็จะเป็นขี้เถ้าถ่าน ดินใบก้ามปูหมักครับผสมกับมะพร้าวแล้วก็ขี้วัวครับ เอาดินแบบง่ายๆเลยนะครับที่หาได้ตาม ท้องทุ่งนาหรือว่าแถวบ้านนี่แหละนะฮะ ครับผมชอบคลิปคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาทำจำนวนสำหรับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับใครที่สนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับในราคา หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ